วันนี้พี่หนานเกิ้มขอนำเสนอเมนู หมูเทียมโทนนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับปะกับปีนานเกิมแหมนะครับ ของกินล้ำอยู่ตีคนมากนะครับ ใครชอบกินอะไรต้องหาอันนั้นแหละมาทานใช่ไหมครับ เช่นเดียวกับเมนูวันนี้ เป็นเมนูที่เราคิดกันขึ้นมาใหม่นะครับ แต่เป็นเมนูที่เราพลิกแพลงอดงอแดปก็ว่ากันไปทำให้มันได้ตามที่เราอยากทานแล้วก็อยากให้มันเป็นส่วนผสมกันที่มันลงตัว เอาละครับ วันนี้พี่หนานเกิ้มขอนำเสนอเมนู หมูเทียมโทนนะนะครับ จะเป็นอย่างไรก็มาดูกันเลยว่าหมูเทียมโทนคืออะไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ หมูครับนี่คือพระเอกของเรานะครับ เป็นหมูเนื้อแดงนะครับ หมักด้วยน้ำตาลและเกลือเท่านั้นนะครับ น้ำตาลและเกลือเท่านั้นนะครับ หมักเยอะๆนะครับ น้ำตาลเยอะๆนู่นนะครับ ห้าช้อนหกช้อนใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ประมาณ สิบห้า นาที หลังจากนั้นก็เอาไปลวกครับ แต่หมูของเราไม่เป็นแผ่นๆ นี่หมูของเราจะเป็นก้อนๆลูกเต๋าแบบนี้เลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ รสชาติของมันก็จะมีความหวานอยู่หน่อยๆนะครับ แล้วจะมีความเค็มนิดเดียวนะ รสชาติของหมูจะมีความหวานอยู่แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลวกแล้วก็พักให้เย็น ตอนนี้คือผมลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเพราะว่ามันใช้เวลานาน กว่าจะลวกเสร็จต้องมาพักให้มันเย็นอีกนะครับ ตอนนี้หมูเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนผสมต่อไป นั่นก็คือมะนาวนะครับ กระเทียมสับนี่กระเทียมโทนดองนะครับ นี่แหละคือนางเอกของเรานะครับ กระเทียมโทนดองวันนี้เขาดองสวยงามก็เลยซื้อมา อยากมาทำเมนูให้เพื่อนๆได้ทานกันว่ากระเทียมโทนเนี่ยกระเทียมดองเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้อีกนะครับ แล้วก็จะมีพริกนี่นะครับพริกชี้ฟ้าเขียวนี่พริกชี้ฟ้าเขียว แล้วก็อีกอันนึงคือใบสะระแหน่หรือหอมดวนบ้านเฮานี่เองนะนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ไปเปิดในตู้เย็น นี่แม่บ้าน โขลกน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมบอกว่าจะเผาปลานะครับ จะทำเมนูเผาปลาทำเมนูเมี่ยงปลาเผาเออนะครับ แต่พอดีวันนี้ฝนตกครับ โอ้โหตกเยอะมากนะครับเพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ตอนนี้มันดึกแล้วก็เลยว่าเปลี่ยนเมนูดีกว่าหาเมนูอะไรก็ได้ที่ที่เราทำได้ ก็เลยหมักหมูเลยนะครับ หมักหมูโดยใส่น้ำตาลกับเกลืออย่างเดียว แล้วก็ ลองมาทำดูซิว่าวัตถุดิบที่เราเหลืออยู่ตรงนี้เราจะทำยังไงนะนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับสำหรับเมนูหมูเทียมโทน เหลืออย่างเดียวที่เราจะต้องทำการ หั่นหรือซอยนั่นเองนั่นก็คือพริกชี้ฟ้านะครับ ที่ผมเอามาหั่นให้เพื่อนๆดูเพราะอะไรครับ ตรงนี้ผมจะทำเป็นเม็ดใหญ่นิดนึงนะครับ ถ้าเป็นภาษาคนทำยำนะครับทำต้มยำอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าพริกโดดพริกโดดนะครับ ก็คือเป็นเม็ดเป็นเม็ดพริกที่เราจะเอาไว้กินกับหรือกินแก้มนะนะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนของพี่หนันเกิมเองนะแล้วก็ใบสะระแหน่ครับ ใบสะระแหน่เราก็ เด็ดครับนี่เอาเฉพาะส่วนใบของมันนะครับ หรือใบมิ้นท์หรือผักหอมดวนนะบ้านเฮานี่เองนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้อ่ะลืมมะนาวครับ ลืมมะนาว เดี๋ยวขั้นตอนเราจะเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่นันเกิมจะอธิบายนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคงสงสัยว่ามันมี น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่แล้วแต่ทำไมยังต้อง หั่นมะนาวหั่นพริกอีกนะครับ เรามีขั้นตอนของการทำเพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้ไม่ได้เป็นหัวใจของการทำหมูเทียมโทนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลงมือกันเลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆเตรียมมาแล้วครับ กะละมังนะครับหรือชามสำหรับการทำหมูเทียมโทนนะครับ อย่างแรกที่เราจะใส่ลงไป นี่ครับ กระเทียมโทนและ น้ำดอง อ่าน้ำดองของกระเทียมนะครับใส่ลงไปเลย ผมว่าน้ำมันเยอะไปหน่อยตักออกนิดนึง อ่า ขออีกนิดนึง อืม เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ ใส่พริก ใส่พริกลงไปนะครับ ใส่กระเทียมสับนี่ครับใส่ลงไป และใส่ น้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งช้อน นะครับ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนก่อนนะครับคนให้เข้ากันก่อน อือหือเป็นไงครับเพื่อนๆหน้าตา โอ้โหมันสวยงามอย่างนี้นี่เองนะครับน่ารับประทานไหมครับอืม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำยำก่อนครับชิมน้ำยำก่อน ว่าน้ำยำของเราจะเป็นยังไงนะครับ อือหือ อื้อหือ เผ็ดหวานเผ็ดหวานขาดเปรี้ยวเพราะเรายังไม่ได้บีบมะนาวการบีบมะนาวจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายอ่ามาดูครับ ต่อไปเราจะใส่มออูหมูนะครับเทลงไปเลย
หอมออูหมู
เออขอโทษครับหอมออูหมูขอโทษสำหรับน้องๆหนูๆด้วยนะครับพี่หนันเกิมเร่งรัดไปหน่อยนะครับหอมออูหมู เสร็จเรียบร้อยแล้วบีบมะนาวนะครับบีบมะนาวลงไป กลิ่นมะนาวเด็ดมากเตะจมูกครับตอนนี้ เลือดกำเดาเกือบไหลแล้วครับ เพราะว่า กลิ่นมะนาวเตะจมูกแพมแพมแพม
ทำไมต้องขี้หมู
ตลกรับประทานครับ อีกอีกชิ้นหนึ่งอ่า แล้วก็เหลือไว้นิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน กระเทียมโทนเนี่ยกระปุกสองร้อยนะครับท่านผู้ชม กระปุกสองร้อยแต่เป็นกระเทียมที่ชาวบ้านเขาเขาทำเองนะครับก็ไม่เป็นไรครับเขาบอกว่าปลอดภัย แล้วก็เชื่อเขานั่นแหละเพราะมันปลอดภัยก็ปลอดภัยนั่นแหละครับอ่ะมามาชิมอีกทีนึงครับ ชิมหมูเลยคราวนี้ กับเทียมโทนด้วย เข้ากันเข้ากัน สุดยอด อ่ะเดี๋ยวเราจัดจานกันเลยครับ ได้เวลาลงมือทานกันแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ กับเมนูวันนี้ หมูเทียมโทนนะครับตอนนี้เราจัดจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อไปนี้นี่นะครับ ถ้าใครอยากเห็นภาพสวยๆให้ไปดูตอนจบด้วยนะครับนะ แล้วก็อย่างที่บอกครับผมมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ เห็นแม่บ้านทำเก็บไว้นะครับ และอีกอันนึงนี่ครับท่านผู้ชมใบสะระแหน่อ่าผมก็เอาเติมเติมเติมลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนทานนะครับ มาเรามาลงมือทานกันดีกว่านะครับสำหรับเมนูหมูเทียมโทนนะครับอืม พระเอกของเราคือหมูนะครับที่เราหมักด้วยน้ำตาล รวมถึงกระเทียมโทนนะครับ ดองเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับใบ สะระแหน่ ประมาณอย่างนี้เลยครับ หมูเด้งๆกระเทียมใสๆนะครับสะระแหน่เขียวๆรสชาติจะเป็นยังไงหนอ ชิมกันเลยครับ ความหวานของกระเทียมออกมาก่อนเลย กลิ่น ความเผ็ดร้อน หมูเค็มๆหวานๆแล้วก็ กลิ่นใบสะระแหน่ เตะจมูกครับหายเป็นหวัดแน่ๆเมนูนี้อืม แล้วอย่างที่บอกว่าเราเอา อ่า เราเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาทำไมสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดเหมือนพี่หนันเกิมก็ จะเติมน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป นะครับลองดูครับเมนูนี้อืม ใส่หมู ใส่เทียมโทน ใส่สะระแหน่ อ่ามาดูซิ นี่ครับโอ้โหดูกระเทียมโทนครับออกดอกออกลูกออกผลนะครับนี่คือกระเทียมสับนะ ชิมกันเลยครับ อืม อืม น้ำจิ้ม ของแม่บ้านทำซีดซ้ายมากนะครับเผ็ดเปรี้ยวเค็ม เจอกับกระเทียมเข้าไป หวานนะครับแล้วก็เจอกับหมูนุ่มอร่อยครับ มาลุยกันเลยครับ แบบนี้แหละแบบนี้แหละ อืม อืม เหมือนแตงกวาด้วยครับ แก้เผ็ด สรรพคุณเขาลดเย็น บรรเทาอาการเผ็ดร้อน อืม นี่เขาเรียกว่าผักอะไรนะแม่บ้าน
Butterhead
อ่า butterhead นะครับ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งใน superfood เราก็มันจะห่อห่อคล้ายๆ อ่าผักกาดแก้วใช่ไหม
อือฮึ
ก็เอามาห่อได้ครับทำเป็น ทำเป็นคำๆแบบนี้ เนี่ยที่จริง butterhead เนี่ยผมจะมาทำ อ่า ปลาเผาเมี่ยงปลาเผาเนาะโดยใช้ผัก butterhead เนี่ยทำเพราะมันห่อง่ายครับ แล้วก็มีรสชาติของความหวานด้วย มันดีมาก อืม อีกสามคำนะเพื่อนๆ คราวนี้ ใส่หมู ใส่พริก พริกโดดพริกโดด แล้วก็กระเทียม ดอง ใส่ไปเรียบร้อย น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึง อะไรจะ perfect ขนาดนี้ครบครัน แล้วก็ห่อห่อ แบบนี้นะครับ โดนเมนูนี้โดน คุณยอด เผ็ดมีหวานมีเปรี้ยวมี อ่ะ คำต่อไป ทำเหมือนเดิม ใส่พริกด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย เผ็ดมาก อืมห่อแบบนี้ครับ อืม โอ้พริกโดดพริกโดด เผ็ดเผ็ด อืม คำสุดท้ายครับคำสุดท้าย คำนี้เลยครับ เดี๋ยวกระเทียมค่อยตามไปครับกลัวมันปิ้นจะลิ้นตก กระเทียมกระเทียม พัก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  ถ้าได้น้ำลำไยน่ะเออ หาคืนหุ่งเลย มา สุดยอดครับ ทุกอย่างมีในนี้หมดเลย ไม่มีอย่างเดียวก็คือ น้ำลำไยนะครับ เอาละครับปีนันเกิมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆครับเดี๋ยวปีนันเกิมจะออกไปซื้อน้ำลำไยก่อนครับอดบ่ไหวแล้วครับ ก็สำหรับเมนูวันนี้ครับ หมูเทียมโทนนะนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับคือช่องเฮือนมงคล Channel ด้วยนะครับเนอในรายการอยู่ดีกินหวานครับ เอาละครับพี่นันเกิมขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนัก อ่าอยู่ดีกินหวานกันทุกคนนะครับเนอลาไปก่อนครับเจอกันใน อี พี ต่อไปสำหรับเมนูที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมนั้นต้องเด็ดๆแน่นอนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดครับ